สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะหวานจะมาทำคลิป random นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่า ถ้าวันนี้คุณเลือกที่จะนิ่งไปอ่ะเขาจะมีการ take action อะไร หรือเขาจะคิดยังไงกับคุณนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ คุณเลือกที่จะนิ่งจากเขาไปเนาะ เขาจะทำยังไงนะคะ เรามาดูกันดีกว่าเนาะคลิปทุกคลิปของหวานนะคะทุกคนจะเป็นคลิปแรนดอมเนาะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อย่ามันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะทุกคนอย่าอินเกินไปเนาะบางครั้งบางทีมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็มันไม่ใช่เป็นดวงส่วนตัวแต่อย่างใดนะทุกคนนะการทำนายมันเป็นดวงโดยรวมเนาะอาจจะมีผสมกันบ้างเป็นอาจจะตรงกับบางคนหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าคือดูแล้วอย่าอย่าเครียดนะคะอืมมันเป็นเพียงแค่การทำนายดวงแรนดอมเนาะทุกคนเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะอืมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าคนคนนั้นถ้าคุณเนี่ยนิ่งเงียบไปเนาะเขาจะทำยังไงนะคะสามใบแรกอุ้ยนี้ติดมาด้วยไม่เป็นไรอ่านเลยถ้าคุณเลือกจะนิ่งนะคนคนนี้เนี่ยนะคะที่เห็นเนี่ยที่เห็นเนี่ยมีธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรธาตุลมมิถุนตุลกุมแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะทุกคนอาจจะเกิดวันที่สามวันที่หนึ่งก็ได้นะหรือว่าวันที่เจ็ดนะคะถ้าคุณเลือกนิ่งเงียบไปเนี่ยเขาคนนั้นน่ะหรือว่าบางท่านนะคะอาจจะมีการบล็อกกันหรือว่าเลิกเป็นเพื่อนกันในโซเชียลมีเดียคนคนนี้ส่องคุณหนักมากนะคะคนคนนี้เนี่ยส่องคุณหนักมากไม่ว่าคุณจะทำอะไรโพสอะไรนะคะเขาอาจจะอย่างที่หวานบอกทุกคลิปอะอาจจะให้เหมือนกับว่าเอามือถือของเพื่อนหรือว่าไหว้วานเพื่อนเขานะคะเข้ามาส่องเข้ามาดูคุณมาถามไถ่ว่าคุณน่ะเป็นยังไงมั่งคุณโพสอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาส่องหนักมากๆเลยนะคะถ้าคุณถ้าวันนี้คุณสองคนไม่ได้คุยกันนะคะหรือไม่เอาละฉันไม่อยากที่จะคุยกับคนคนนี้ละฉันเหนื่อยฉันทำงานหนักในความสัมพันธ์มาด้วยตัวเองตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่ไม่เห็นจะ take action เลยอะไรอย่างเงี้ยคือบางครั้งบางทีเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกสักเท่าไหร่นะคะเป็นคนที่เงียบๆนะคะเป็นคนที่ปากหนักนะคะบางท่านปากไม่ตรงกับใจนะอืมเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าทำงานในความความสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือนกับว่าแชทหนักขวาทุกคน ถ้าวันหนึ่งอะ ถ้าคุณจะเลือกที่จะเงียบไป คุณตัดสินใจแล้วล่ะว่าฉันเลือกที่จะเงียบนะ ฉันไม่เอาแล้วความสัมพันธ์ที่มันแบบว่าฉันทำงานฝ่ายเดียวแล้วมันแบบ มันเหนื่อยอะ ฉันขอนะคะ ขอที่จะเดินออกไปหรือว่าขอที่จะเงียบไปเลยดีกว่านะคะ ไม่อยากมาใส่ใจเหมือนเมื่อก่อนละอะไรอย่างเงี้ย action ต่อไปของเขานะคะ เหมือนที่หวันบอกเลยคือเขาจะส่อง ตอนแรกอะเหมือน เหมือนยังไม่รู้สึกรู้สาอะไรนะคะว่า เอ๊ะ เขาเป็นอะไร เขาทำอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกยังไม่รู้นะคะ ยังไม่รู้สึกตัวนะคะ เป็นคนที่รู้สึกตัวช้านะ เป็นคนที่รู้สึกตัวช้านะคะ คนคนนี้นะ กว่าจะรู้ตัวอะไรก็ เขาก็ไปข้างหน้ากันถึงเส้นชัยกันไปหมดแล้วอะ คนนี้เพิ่ง เพิ่งที่จะคิดได้นะคะว่า เออ ฉันควรจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย จริงๆอะใจเขาอะลึกๆมีคุณอยู่นะ มีคุณอยู่ แต่ว่าบางครั้งบางทีเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกสักเท่าไหร่นะคะ เป็นคนปากหนัก เป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจก็ได้นะคะ คนคนนี้เหมือนกับว่าเขาจะได้ไหว้วานเพื่อนไปส่องดูนะคะ ชีวิตคุณว่า เฮ้ย ตอนนี้คือเหมือนกับว่าคุณเงียบผิดปกติแล้วนะคะ คุณเงียบผิดปกติเกินไป ปกติอะคุณจะเป็นคนทักแชทหรือว่าเป็นคนที่เข้าหาเขามาโดยตลอดนะคะ แล้วพอเวลานานไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณ คุณไม่ได้ ไม่ได้มาส่องดูเขา ไม่ได้มาถามไถ่เขา บางท่านนะคะ อาจจะรู้สึกตัวเป็นอาทิตย์เลยก็ได้นะคะ หนึ่งอาทิตย์ถ้าคุณไม่ action หรือว่าเงียบหายไปเลย คนคนนี้เริ่มจะร้อนใจละ คนคนนี้เริ่มที่จะให้เพื่อนมาดูละว่าคุณเป็นอะไรหรือเปล่า หรือว่าคุณบล็อกเขาหรือเปล่า หรือคุณเป็นอะไรไม่สบายหรือเปล่า หรือว่าเริ่ม เริ่มดูอะค่ะ เริ่มดู เริ่มสอด เริ่มส่องนะคะ ชีวิตของคุณนะ บางท่านนะ เหมือน เหมือนเห็นบางท่านพบเจอกันในโลกออนไลน์นะคะ พบเจอกันในโลกออนไลน์นะคะ หรือ อ่า เป็นเพื่อนของเพื่อนแนะนำให้นะคะ แล้ว แล้วคุณทั้งสองคนน่ะก็ได้มารู้จักกัน กำลังอยู่ในช่วงความสัมพันธ์ที่กำลัง อ่า เรียนรู้นิสัยใจคอกันอยู่นะคะ แล้วคุณตอนเนี้ยเหมือนกับว่าทำงานในความสัมผัส เออ สัมพันธ์เยอะเกินไปนะคะ ทำให้บางครั้งบางทีคุณก็เหนื่อยเนาะในการที่จะ take action คนเดียวนะคะ คุณเลือกที่จะเงียบ นิ่งเงียบไปนะคะ อืม จริงๆเขาก็ เขาก็อยากมีใจให้คุณแหละ แต่บางครั้งอ่ะเขาเป็นคนแบบนี้อะ เหมือนอินดี้อ่ะทุกคน อืม เขาเป็นคนอินดี้ปกติคุณอะจะเป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึกเขาเป็นคนที่ทำงานในความสัมพันธ์ นี้อะหนัก หนักมากทีเดียวเลยนะคะ อืม แล้วเขาก็เหมือนดูแบบเหมือนสนใจมั่งไม่สนใจมั่งนะคะเขาเอาเวลาไปโฟกัสอย่างการงานหรือว่าโฟกัสอย่างอื่นมากกว่านะคะ คนคนนี้เนี่ย แต่แน่นอนว่าถ้าคุณหายไปอะประมาณหนึ่งสัปดาห์ เขาจะเริ่มมาละ เขาจะเริ่มมาดูแล้วว่าตอนเนี้ย ทำไมคุณไม่ทักมาหรือว่าคุณไม่ ไม่มาเหมือนเมื่อก่อนอ่ะคุณเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยอืมเขาจะเริ่มมาสอดส่องละพอรู้ว่าคุณบล็อกเขาหรือว่าคุณเลิกเป็นเพื่อนเขาหรือคุณนิ่งเงียบไปเขาจะให้เพื่อนเขาอ่ะ มาส่องคุณหรือรายงานสถานการณ์ว่าตอนนี้คุณบล็อกเขาจริงเหรอคุณเป็นยังไงมั่งอะไรอย่างเงี้ยอืมถามถึงเรื่องการ take action นะคะถ้าเขามาส่องแล้วอ่ะเขาจะทำยังไงต่อ ถ้าเขามาส่องแล้วนะคะคนคนนี้เนี่ยจะเริ่มอ่า จะเริ่มคิดแล้วว่าฉันทำอะไรผิดวะอะไรอย่างเงี้ยฉันทำอะไรผิดจะเริ่มพิจารณาตัวเองละจะเริ่มแบบว่าบางครั้งบางทีฉันอาจจะไม่เปิดเผยความรู้สึกก็ได้นะคะหรือนะคะอาจจะเป็นตัวเขานะคะที่เคยมีอดีตที่เจ็บปวดบางครั้งบางทีอ่ะ เขาก็มีใจให้คุณแหละนะคะเขาก็มีใจให้คุณนะคะเนี่ย Queen of Pentacles ด้วยแล้วก็ Queen of Cup ด้วยนะคะเขาก็มีใจให้คุณแหละถ้าไม่มีใจเขาก็คงไม่คุยไม่เปิดใจคุยกับคุณนะคะเพียงแต่ว่าอดีตเขาอ่ะอาจจะเจอเรื่องที่มันแย่ทำให้ตัวเขาอ่ะไม่อยากที่จะเอาใจลงไปมากมายนักเท่าไหร่เขาเอาใจของเขาเนี่ยไปลงกับงานไปลงกับเรื่องอื่นๆมากกว่านะคะแต่ถามว่าเขามีใจให้คุณไหมหวานตอบได้เลยว่าเขามีใจเขาเปิดใจให้กับคุณนะคะเขาคุยคุณคนเดียวตอนนี้นะคะแต่ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่หนักไปหน่อยนะคะคือเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยสักเท่าไหร่นะคะบางความสัมพันธ์เนี่ยมี หวาน รับรู้ได้ว่าเป็นอีกคนนึงอ่ะเป็นคนที่ หน้าตาดีโด่งดังในโลกโซเชียลหรือว่ามีผู้ติดตามเยอะหรือมีคนให้ความสนใจเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าอยากที่จะเรียนรู้คุณมากกว่านี้นะคะแต่คนคนนั้นน่ะที่ เขาเลือกก็คือคุณนะคะเขาเลือกที่จะคุยกับคุณนะเออเพราะฉะนั้นบางครั้งบางทีอ่ะในตัวเขาอ่ะที่เขาดูเหมือนแบบว่า อีโก้หรือเป็นคนที่ ตอบช้าตอบแชทช้าหรือความรู้สึกช้าบางครั้งบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่คิดมากคิดคิดเยอะเกินไปในการที่จะทำอะไรบางอย่างก็ได้นะทุกคนนะอืม แต่แน่นอนค่ะว่าเขานะคะ คือคนคนนี้เขาจะให้เพื่อนเขาอะถ้าสมมติว่า เขามาส่องแล้วเนาะว่าคุณหายไปคุณเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยเขาจะให้เพื่อนเขามาส่องส่องเสร็จปุ๊บเขาจะให้เพื่อนเขาอะอาจจะส่งข้อความไปถามคุณว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหมือนให้ตัวคนกลางอะเป็นคนช่วยไกล่เกลี่ยในเรื่องนี้นะคะอืมให้คนกลางมาช่วยไกล่เกลี่ยในเรื่องนี้เพราะตัวเขาเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งหรือเป็นคนที่ขี้อายก็ได้หรือเป็นคนที่ไม่คือกลัวคุณ อาจจะเป็นไปได้ว่า คือไม่กล้าพูดก่อนอะอยากอยากให้คนกลางมาช่วยไกล่เกลี่ยอืมอาจจะเป็นคนพูดไม่เก่งก็ได้นะอืมเพราะตลอดระยะเวลาที่ที่ที่คุยกันมาคุณเป็นคนที่ action <chuckles> มาโดยตลอดนะคะเพราะคนคนนี้เป็นคนไม่ค่อยที่จะพูดเยอะสักเท่าไรนะอืมสี่ดาบ อืมเขาตามคุณกลับแน่นอนคนคนนี้นะคะโดยใช้แบบว่าเพื่อนเขานะคะเป็นสื่อกลางในการช่วยหรือถ้าไม่มีเพื่อนเขาก็จะแอบแบบเหมือนทำอะไรให้คุณรู้บางอย่างอะว่าฉันยังสนใจเธออยู่นะอะไรอย่างเงี้ยอืมมันจะมีเซนส์คุณจะรู้ด้วยตัวคุณเองว่าคนเนี้ยเขามาง้อนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืมเขากลับมาแน่นอน เขาไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปหรอกนะคะ เพราะว่าเขาก็เริ่มเปิดใจให้คุณไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ อืม เขาเริ่มเปิดใจให้คุณไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้เขากำลังนิ่งเงียบนะคะกำลังทบทวนตัวเองในเรื่องที่เขาทำอะไรลงไปนะคะว่าเฮ้ยทำให้คุณเนี่ยนิ่งเงียบไปเขาทำอะไรไม่ดีกับคุณหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะคะเขากำลังชั่งใจกำลังคิดอยู่นะคะว่าเขาทำผิดอะไรนะคะอืมคนคนนี้นะอืมรู้ตัวช้านะ <chuckles> รู้ตัวช้านะคะแต่แต่ละแต่หวันพูดเลยว่าเขาเขามีใจให้กับคุณนะคะเพราะว่า Queen of Cup ขึ้นนะคะเขาจะให้เพื่อนเขานั่นแหละนะหวันคิดว่าเขาจะให้เพื่อนเขานั่นแหละเป็นคนที่ติดต่อคุณไปนะไปพูดคุยกับคุณว่าทำไมคุณเงียบไปทำไมคุณเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยอืมเขาจะตามคุณกลับอยู่นะคะอืมเขาจะตามคุณกลับคุณกลับอยู่คนคนนี้เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะอืมอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณอายุน้อยกว่าเขานะคะคนคนนี้นะเขาจะมาขอโอกาสนะคะขอโอกาสเริ่มต้นใหม่นะคะกับคุณนะอืมถ้าเขาคิดอะตกตกเหมือนกับว่าถ้าเขาคิดไตร่ตรองดีๆแล้วอะเขาจะไม่สนปัญหาอะไรเลยนะหยุมหยิมอะเขาจะเหมือนกับว่าเขาจะมีคุณอยู่ในทุกสถานการณ์อะคนคนนี้สมมุติว่าเขาตกลงปลงใจคุยกับใครจริงๆแล้วใช่ไหมเขาจะแชร์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยให้กับคุณนะคะแล้วเขาก็จะไม่ปล่อยด้วยนะคะอืมเหมือนกับว่ารักใครรักจริงอะอืมรักใครรักจริงไม่ยอมไม่ปล่อยใครไปแม้แม้กระทั่งตัวเองมีปัญหาแค่ไหนก็ตามเขาจะไม่ปล่อยมือคนข้างหลังเลยนะเขาจะเอาขึ้นเรือไปด้วยนะคะเขาจะเอาขึ้นแบบเขาจะยังไงเขาก็จะจะต้องแบบ หนีไปด้วยอะ จะทุกข์จะสุขเขาก็จะเอาคุณไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย คน คนคนนี้นะคะ ถ้าเขาได้ปักใจรักใครนะ เขาเป็นคนที่รักใครรักจริงเลยนะคะ เพียงแต่ตอนเนี้ยเขา อ่า อาจจะเจอเรื่องราวในอดีตที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ทำให้เขาเนี่ยเกิดอาการหวาดกลัวนะคะ กลัวนั่นกลัวนี่คือคิดไปเองก่อนนะคะ แล้วบวกกับความที่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกสักเท่าไหร่ ทำให้เราไม่รู้ว่าตอนเนี้ยเขาคิดยังไงนะคะ แต่มีคนอะเข้า เข้ามาหาเขาเยอะนะ แต่เขาไม่ ไม่ค่อยสนใจนะคะ เขา เขาเลือกคุณนะคะ เขาเลือกคุณ เขาเลือกคุยกับคุณคนเดียวนะคะ อืม แล้วยังไงต่อ ขออีกสามใบค่ะ อืม มีคนเข้าหาเยอะจริงๆ แต่เขาไม่ได้สนใจนะคะ ถ้าเขาได้ตกลงคุยกับใครแล้วเนี่ย เขาจะปักใจกับคนนั้นเลยนะคะ คนอื่นๆเขาจะไม่ยุ่งเลยนะคะ อืม เห็นไหมคะ คนคนนี้มีคนเข้าหาเยอะนะ เป็นคนที่หน้าตาดีคนหนึ่งเลยนะคะ เป็นคนที่ถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อนะคะ หล่อมีคนเข้าหามีเสน่ห์ มีเซ็กซ์แอพพีลนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็มีคนเข้ามาขายขนมจีบกันเยอะแยะเลยนะคะ แต่เขาคนนั้นน่ะเขาเลือกที่จะไม่สนใจนะคะ เขาเลือกที่จะเดินหน้านะคะ กับความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาได้เปิดใจคุยกับคุณแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะให้เวลาเขานิดนึงนะคะ Judgment ขึ้นมาอาจจะให้เวลาเขานิดนึงนะคะ เวลาที่ทำให้เขาปรับตัวนะคะ อืม คนคนนี้ต้องการใช้เวลานะคะ คนคนนี้ต้องการใช้เวลานะ เนื่องด้วยอย่างที่หวานบอกอาจจะเจอเรื่องราวที่ไม่ดี พอเขามาเจอคุณเนี่ย หวานรู้สึกได้ว่าเขาเหมือนกับเหมือนได้เกิดใหม่อะทุกคน Judgment มันขึ้นมา เขาได้เจอคุณแล้วมันเหมือนกับ มันมีความหวังอะ มันรู้สึกว่า เฮ้ย คนคนนี้มัน เขาเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของฉันหลาย ๆ อย่าง จากที่ฉันเป็นคนเย็นชา หรือจากที่ฉันเป็นคนที่ไม่ได้สนใจอะไร ฉันเริ่ม อ่า มาดูแลตัวเอง ฉันเริ่มทานอาหารให้ตรงเวลา ฉันเริ่มนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย เป็นไปได้ว่าคุณทั้งสองคนอาจจะเป็นคู่กันในอดีตชาติก็ได้นะคะ เพราะมันขึ้นหกถ้วยแล้วก็ The Judgment ขึ้นมานะ อืม เป็นไปได้ คุณทั้งสองคนจะมีเหมือนกับว่าบางครั้งบางทีก็ใจตรงกันนะคะ บางครั้งบางทีก็รู้สึกแบบว่าห่วงหากัน เหมือน เหมือนกับว่าทำไมฉันต้องเป็นห่วงคนนี้ ทำไมฉันจะต้องรู้สึกกับคนคนนี้มากมายขนาดนี้นะคะ เป็นไปได้ว่าคุณทั้งสองคนอาจจะเคยคู่กันมาตั้งแต่อดีตชาติก็ได้นะคะ อาจจะเป็นไปได้เนาะ ทำให้ชาตินี้เขามาเจอคุณและคุณมาเจอเขา มันก็เลยคลิกกัน มันก็เลยได้คุยกันนะคะ เพราะว่าเขาก็มีคนเข้าหาเยอะแยะใช่ไหม แต่ทำไมเขาถึงเลือกคุณนะคะ อืม อาจจะเป็นในข้อนี้ก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันจะเปิดไพ่นางฟ้าให้ดูนะคะ ว่าวันนี้ไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรกับท่านผู้ฟังที่เข้ามารับชม รับฟังคลิปนี้ค่ะ ไพ่นางฟ้าอยากจะบอก อุ้ย อยากจะบอกอะไรกับท่านผู้ฟังนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะ สามใบ flirt touch อ่า ใช่เลย คือเขากลัว เขากลัวนะคะ เขากลัวที่จะ บางครั้งบางทีอะ คนคนนี้ที่หวันบอกอะ เขาเป็นคนปากหนัก เขาเป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจ เนี่ย การแสดงทุก ทุกสิ่งทุกอย่างของเขามันย้อนแย้งหมดเลย มัน มันเหมือนหน้ากากที่เขาสร้างขึ้นน่ะ ภายนอกดูเย็นชา ภายนอกดู ดูเหมือนไม่มีอะไร ไม่ได้สนใจ แต่จริงๆข้างในอะแทบจะละลายเลยทุกคน อืม เมื่อเจอความห่วงใย ความ ความที่คุณทั้ง คุณน่ะเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดของเขานะ เป็นคนที่ เป็นคนที่ดีคนหนึ่งอะ เป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียด เป็นคนที่เรื่องเล็กน้อยอะ คุณจะไม่ คุณจะไม่ปล่อยข้ามเลยนะ คุณจะให้ความสำคัญกับจุดจุดนั้น มันทำให้คนคนนี้เขารู้สึกประทับใจในตัวคุณมากๆเลยนะคะ แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ อืม เขาชอบที่จะ เขาชอบที่จะให้คุณแสดงความรัก อย่างเช่นแบบ อย่างสมมุติอะ อะ แบบว่า คืนนี้นอนหลับฝันดีนะ จุ๊บๆ อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ มันทำให้เขาดูแบบ เฮ้ย มีคนมาพูดแบบนี้กับเรา แล้วรู้สึกแบบ น่ารักอะ อย่างเงี้ย น่ารัก แล้วรู้สึก ทำไมเธอน่ารักขนาดนี้ ทำไมไม่เคยมีใครทำแบบนี้กับเขามาก่อนเลย แล้วแบบอยู่ดีๆมาพูดแบบรักนะจุ๊บๆ หรือว่าฝันดีนะตาเอง อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เขาใจสั่นหวั่นไหวอะ แล้วต่อหน้าคุณน่ะ หรือคำพูดที่เขาคุยกับคุณ หรือข้อความอะไรก็ต่างๆอะ มันจะกลับกันหมดเลยอะ มันจะแบบเหมือนแบบ เฮ้ย ฉันไม่เป็นอะไรวะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ในใจอะมันแบบ มันละ มันละลายไปหมดแล้วอะ <chuckles> คนคนนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ อืม จะเป็นแบบนี้ จะเป็นคนปากหนัก เป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่ได้รู้สึกอะไร แต่จิตใจแล้วอะอ่อนระทวยนะคะ ไพ่บอกว่าให้เวลาเขาปรับตัวนิดนึงนะคะ บางครั้งบางทีเขาอาจจะเจออะไรที่มันหนักหนานะคะ อืม ให้เวลาเขานิดนึงนะ หรือกลับกันก็ได้นะ เป็นเรื่องของคุณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เขาคุยคุณคนเดียวนะ แต่ว่าเขาอาจจะ ก็คือให้เวลาเขานั่นแหละ ให้เวลาเขานะคะ ยังไงเขาก็เลือกคุณ ยังไงเขาก็มีความสนใจในตัวคุณมากกว่าคนอื่นเป็นพิเศษละกันนะ อืม ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ อืม อันไหนที่ดีหรือไม่ดีก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้หวันก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย